พี่น้องญาติมิตรที่ เคารพทุกท่านครับ ร่างและวิญญาณที่นอนสงบนิ่งบนจิตกาธานในเบื้องหน้าของเราท่านทั้งหลายในขณะนี้ เป็นร่างของ สุภาพสตรี ที่มีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีกับทุกคน นามของเธอก็คือ นางสาวปวีณาโฉสูงเนิน ซึ่งเธอเกิดเมื่อวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ที่บ้านโป่งแดง ตำบลโป่งแดง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณแม่สมหมาย อยู่สูงเนินกับคุณพ่อบุญรัตน์ โฉสูงเนิน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาหนึ่งคนดังนี้คือนายสุรชัยโฉสูงเนินขณะนี้บวช สามเณรหน้าไฟอยู่นะครับ นางสาวปวีณาโฉสูงเนิน เรียนจบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโป่งแดงน้ำฉาสามัคคี จบมัธยมศึกษา จากโรงเรียนขามทะเลสอวิทยา นะครับแล้วก็เรียนต่อระดับปวส จบจากวิทยาลัยเทคโนโลยี ชนะพลขัน ในด้านการทำงาน เธอจะออกมาทำงานในตำแหน่งของพนักงานบัญชี สถานที่ทำงานก็คือสหกรณ์โคนมขามทะเลสอจำกัด วิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคเนื้อไทยโคราช อุปนิสัยของเธอนั้น นางสาวปวีณาโฉสูงเนินนั้นเธอเป็นคนที่ใจดี มีน้ำใจ อ่อนน้อมถ่อมตน รักครอบครัว รักพี่รักน้อง มีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบสัมมาชีพ ด้วยอุปนิสัยที่ดีดังกล่าวนั้นจึงเป็นที่รักของทุกคนที่ได้รู้จักกับเธอ ทางด้านสุขภาพนั้นนางสาวปวีณาโฉสูงเนิน เธอล้มป่วยด้วยโรค แอล เอส พี นะครับหรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองไปสู่ไต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้เธอนั้นต้องเข้ารับการรักษา อย่างต่อเนื่องเรื่อยมาทำการฟอกไตอย่างต่อเนื่อง แต่นางสาวปวีณา ก็ไม่ได้ย่อท้อ ต่อสู้ กับโรคร้ายมาโดยตลอด จนวาระสุดท้ายของเธอ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา นางสาวปวีณาก็ได้รับการรักษาอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ก็ต้องเข้ารับการรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู และสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ทุกคนก็ต้องทำใจ แม้เธอจะอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์ พยาบาล แต่ก็ไม่อาจฝืนกฎของธรรมชาติที่ว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้ นางสาวปวีณาโฉสูงเนิน เธอได้ถึงแก่กรรม จากไปด้วยอาการสงบในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริอายุได้ สี่สิบสาม ปี คงเหลือไว้แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน และอุปนิสัยที่ดีให้ระลึกนึกถึง ดังผมจะขอกล่าวคำอาลัยดังต่อไปนี้ นะครับ นางสาวปวีณาโฉสูงเนิน เธอได้เดินตามแบบอย่างที่สร้างสรรค์ เป็นคนดีมีจิตใจ ที่ผูกพัน ที่ยึดมั่นในวิถี คนดีเดิน สี่สิบสาม ปีชีวิตนี้ที่ผ่านพ้น เธอเป็นคนกตัญญูรู้คุณค่า สร้างชีวิตจากรากฐานที่มีมา จึงรู้ค่า รู้คุณที่หนุนนำ มาวันนี้ปวีณาต้องลาลับ เธอได้กลับไปภพภูมิที่สูงค่า ตามครรลองของกรรมดีที่ทำมา สมสง่าสุภาพสตรี ทำดีไว้ ขออาลัยปวีณาที่ลาจาก เธอได้ฝากคุณงามความดีไว้ เราทุกคนพร้อมใจมา ร่วมอาลัย ส่งดวงใจ สู่สวรรค์ นิรันดร์เทิน ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่าน กรุณายืนไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่งเชิญครับ